ก็อยากจะเชิญคนไทยทุกคนเข้ามา ลองทานอาหารที่ร้านดูนะคะ เพราะว่าเราทำทุกอย่างแบบเป็นไทย เราอยากให้ทุกคนแบบว่ากินคำแรกก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเมืองไทย อันนี้ก็คือก็ทำให้เชฟ happy แล้ว สวัสดีค่ะ ชื่ออแมนดา รุ่งนภา เป็นเจ้าของร้านชาวกรุงไทยค่ะ มาจากเมืองไทยตอนอายุ 7 ขวบนะคะ แล้วก็มาเรียนหนังสือตั้งแต่เกรด 2 แล้วก็อยู่กับครอบครัวมาตั้งแต่เล็กที่ได้คุยภาษาไทย ตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้แต่พูดได้ค่ะ ประวัติร้านชาวกรุงก็คือคุณป้าแตนเป็นคนแรกที่เปิดร้านอาหาร เพราะว่า ตัวแกเองก็ทำอาหารอร่อยมาก ช่วงนั้นไม่มีร้านอาหารไทยเลย ก็พอได้เปิดร้านอาหารมาแล้วก็ได้ให้คนไทยแบบว่ามีอาหารไทยกิน That's like early 70s ร้านชาวกรุงก็เลยเป็นที่รู้จักใน small community ช่วงนั้น มาเริ่มทำร้านตอนไหนก็คือคลุกคลีอยู่กับร้านก่อน เอาตั้งแต่เล็กๆเลยนะ ก็คือ parking ข้างหลังก็คือเป็นที่เล่นแล้วก็ที่ทำการบ้าน จนกว่าพ่อแม่จะเลิกงาน เพราะว่าไม่มีคนอยู่บ้าน เปิดมาได้ 10 กว่าปี คุณพ่อคุณแม่ก็จะ retire เขาก็บอกว่าพ่อแม่จะ retire แล้วนะ เราจะมาดูร้านนี้กันหรือเปล่า ก็มีแค่2คนพี่น้อง เพราะว่าถ้าไม่ดูพ่อแม่ก็จะขายหุ้นกับพนักงานบ้างหรืออะไรบ้าง เราก็คุยกับพี่สาวก็แบบเอ้ยไม่ดีกว่า เราก็เข้ามาทำเอง แล้วก็มันก็เป็นมาถึงทุกวันนี้ แกงเขียวหวานพี่ทำมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยย่าสอนมา แล้วมันเป็นแกงที่พี่ชอบมากที่สุด โดยเฉพาะแกงเขียวหวานเนื้อติดมันอย่างเงี้ย แกงเขียวหวานนมจีน เวลาเราเข้ามาทำตามเครื่องแกงเราก็พยายาม improve ให้มันไปถึงจุดที่ ย่าเคยสอนเราใน mass production ไม่ใช่แบบตำนิดเดียว แต่เราตำทีต้องตำเยอะๆ พริกที่เขาขายนี่คือพริกที่แบบแทบจะเด็ดออกมาจากต้นแล้วตากแล้วขายชิปขายเลย ซึ่งมันสดมากทำให้เครื่องแกงพี่สีสวย แล้วก็ความหอมของเขาเนี่ย เด่นออกมาเลย ไม่ว่าเขียวหวานไม่ว่าขายดีอย่างเดียวพะแนงนี่ก็ขายดีมากเลย เพราะว่าเครื่องแกงเราก็ต่ำ ทุกร้านมันไม่ได้ทำยากหมูกรอบ แต่ทำยังไงให้มันกรอบ ก็ใจเย็น ใจเย็นเราต้องยอมที่จะไม่ทอดทิ้งไว้ เราทอดสดทุกออเดอร์ แล้วเราก็ไม่ผัดเลย เวลาเขาทอดเสร็จเราขอรอ คือมันมีเหตุผลวาย ถ้าเราทอดหมูกรอบเสร็จใหม่ๆ แล้วก็โยนผัดกะเพราเลยนี่คือเหนียว สมัยตอนร้านเปิดใหม่ๆก็คือว่าตอนนั้นไม่มีน้ำมะขาม ไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้มะนาวใช้น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำส้มตอนนี้พอผัดผัดไทยออกมาก็เป็นอะไรที่ หวาน หวานแล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานก็ไม่เคยแตะเลยผัดไทย แล้วเราก็ลองทำออกมาดูใช้เวลา8 เดือนลองผิดลองถูกจนกระทั่งเราหาสูตรผัดไทยได้ที่มันลงตัวผัดออกมารสชาติเดิมตลอดไม่มีการบอกนี่ผัดไทยฝรั่งนะคนไทยฝรั่งกินไม่เราขายผัดไทยรสชาตินี้คือเราจะขายอาหารไทยที่เป็นไทยให้มากที่สุด ไส้กรอกอีสานนี่พี่มาคิดเองตอนหลังอยากทำอะไรที่ มันเป็น signature dish ที่เราชอบกินแล้วเวลากลับเมืองไทยชอบกินอะไรบอกชอบกินไส้กรอกอีสานตามข้างถนนไม่รู้เขาทำยังไงแต่อร่อยมากทุกวันนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานที่ ขายดีมากแล้วก็เป็นชื่นชมของเพื่อนๆที่เป็นคนไทยทุกคนที่เขาชอบว่าไส้กรอกอีสานแบบอร่อยมาก
ชอบมาร้านชาวกรุงเพราะว่าเหมือนแม่ทำอาหารให้กินนะคะ คืออยากบอกว่าผัดไทยของร้านชาวกรุงเนี่ย the best ผัดไทยของ LA กะเพราก็หอมกะเพรา เป็นกะเพรา แบบแห้งๆที่เราชอบ แล้วทานกับไข่ดาว ทานกับน้ำปลาพริกอ่ะ ใช่เลย แล้วก็เป็น กะเพราที่ไม่หวาน ข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่ข้าวเนี่ยต้นตำรับคือเป็นสูตรของคุณแม่ของอแมนดา เป็นข้าวเหนียวใบเตยที่หอมมากแล้วพอทานกับมะม่วงหวานๆเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ ร้านชาวกรุงเนี่ยเหมือนเมืองไทยเลย อยากให้มาลองทานกันโดยเฉพาะเมนูผัดไทยคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วเขานี่สุดยอดมากเลยค่ะ
ก็ได้ยิน ชื่อมานานแล้วคืออยากมาคือขับรถผ่านก็แบบอุ๊ยเห็นร้านไทยตรงนี้ยังไม่เคยมา คือขนมจีบจะแบบ มันเนื้อมันแน่นมากมากับซอสทุกอย่างเลยก็คือเข้ากันอันที่สองก็จะเป็นเต้าหู้ทอดชอบมากมันกรอบนอกนุ่มในอ่ะแล้วน้ำจิ้มตัวน้ำจิ้มที่โรยเข้ากันเข้ากับเนื้อโทฟูคือแบบอร่อย แล้วก็คอหมูย่างคอหมูย่างนี่คือแบบ ชุ่ม คือกัดเข้าไปคือชุ่มมากจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วก็คือแบบหุย perfect เหมือนอยู่เมืองไทยอ่ะ เหมือนแบบว่าอยู่แบบว่าร้านลาบเมืองไทย <laughs> คืออร่อย <laughs> ถ้าเราคิดถึงเมืองไทยคิดถึงบ้านคือเราต้องมาลองที่นี่เลยค่ะเชิญชวนนะคะ
ก็อยากจะเชิญคนไทยทุกคนเข้ามา ลองทานอาหารที่ร้านดูนะคะ เพราะว่าเราทำทุกอย่างแบบเป็นไทย ร้านชาวกรุงอยู่บนถนน Fairfax นะคะ ตรงข้ามจาก CBS ใกล้ๆกับ Farmer Market Los Angeles The Grove ไม่ต้องขับรถมาเดินข้ามมาจาก The Grove ก็ถึงแล้ว ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มจันทร์ถึงศุกร์แล้ว วันเสาร์อาทิตย์บ่ายโมงถึง 4 ทุ่มจ้ะลองมาดูค่ะ ลองมาชิมร้านอาหารร้านชาวกรุงดู